อ้าวแต่ว่า ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมคงจะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรคือเราก็รายงานกันไปเยอะพอสมควรนะตั้งแต่วันที่
อืม
13 14 15 ไล่มา
นี่
อีกด้านหนึ่ง ฝั่งก้าวไกลเองคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก็ลงพื้นที่โอ้โหไปเล่นน้ำทั้งเหนือทั้งอีสานพบปะพี่น้องประชาชน
ครับ อา ครับ เออ
กระแสคุณพิธาก็ถือว่ายังดีอยู่นะคะพี่อาร์ม
ยังดียังดีไปปรากฏตัวที่ไหนก็เวลาขานชื่อเรียกชื่อหรือมีคนเห็นก็กรี๊ดกันสนั่นเหมือนเดิมแหละคุณพิธา
ค่ะ เนี่ยดังนั้นการที่เห็นทั้งคุณทักษิณลงพื้นที่ปิ๊กบ้านเชียงใหม่คุณพิธาลงพื้นที่ที่นู่นที่นี่หลายคนมองว่าเอ๊ะนี่เป็นการวัดคะแนนนิยมทางการเมืองไหมเขาวัดพลังกันหรือเปล่า
ครับ เออ อืม คิดมากไปหรือเปล่า
แหมก็อดวิเคราะห์ไม่ได้จริงๆนะคะ
ครับ
แล้วบางจังหวะคือคุณพิธาก็ลงเชียงใหม่ด้วยไง
อ๋อใช่
คือไม่ได้เจอกันนะแต่ว่าคนก็จับสังเกตไปที่ไหนคนตามใครเยอะกว่ากันหรือเปล่า
ครับ คือใน Social เนี่ยผมไปดู TikTok อะนะเขามีการตัดประกบเลยนะคุณจอย
ค่ะ อ๋อเหรอ
ตัดประกบบรรยากาศกันเลยนะระหว่างที่คุณเชียงใหม่
ค่ะ
ขออภัยคุณทักษิณไปเชียงใหม่
<laughs> ไปเชียงใหม่
คุณทักษิณอยู่เชียงใหม่คุณพิธาอยู่ข้าวเหนียวที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยมีการตัดมาให้ดูเลยว่าจังหวะที่พิธีกรบนเวทีประกาศชื่อของคุณพิธาประกาศชื่อคุณทักษิณแล้ว react ของคนที่มาร่วมงานอ่ะเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ เสียงกรี๊ดเหรอในการต้อนรับ
เออประกบกันแบบนี้เลยใช่
นี่คือโลกโซเชียลก็มีการเปรียบเทียบกันนะคะขณะเดียวกันทีมข่าวของเราก็ไปคุยในประเด็นของคะแนนนิยมทางการเมืองเพราะว่าเราต้องมองไปถึงอนาคตด้วยนะคะกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความเห็นนิด้าโพลมองว่าณตอนนี้
ครับ อืม เออ ครับ ครับ
ก้าวไกลยังมีแต้มต่อที่ดีกว่านะคะนี่
อ๋อ
อาจารย์บอกว่าที่ก้าวไกลยังมีแต้มต่อที่ดีกว่านั่นเป็นเพราะว่าฐานคะแนนคนรุ่นใหม่ยังอยู่ในมือของก้าวไกลมากกว่าเพื่อไทยเยอะมากค่ะ
อืม
ฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยฐานเสียงจะเป็นกลุ่มคนอายุ 40 ปีขึ้นไป
ครับ
ซึ่งถ้าวัดกันแล้วก้าวไกลก็ยังนำอยู่ แม้กระทั่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ตาม
โอ้
แต่ก็ใช่ว่าเพื่อไทยจะไม่สามารถกลับมานำในพื้นที่ได้ถ้าต้องการเรียกคะแนนนิยมกลับมาฝั่งอาจารย์เนี่ยมองว่ารัฐบาลเพื่อไทยก็จะต้องมีนโยบายแล้วก็ต้องมีผลงานที่เป็นรูปธรรมจึงจะสามารถดึงดูดคนรุ่นใหม่ได้ลองฟังอาจารย์ดูค่ะ
อืม
ทีนี้ ถามว่าคะแนนเด็กๆนะครับพรรคเพื่อไทยเอามาจากไหน หนึ่งเอามาจากตัวนโยบาย ต้องพยายามหานโยบายที่สามารถกินใจคนรุ่นใหม่ได้ แน่นอนพรรคเพื่อไทยเสนอไปหลายนโยบายแล้วที่กินใจคนรุ่นใหม่ นะครับเอาโทษทีครับพรรคก้าวไกลเสนอไปแล้วฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ย คืออาจจะไม่ต้องวิ่งตามแต่ต้องทำอะไรที่มันฉีกออกไป ลองดูจะดึงคนรุ่นใหม่ได้ไหม สอง ต้องอาศัยมือคุณอุ๊งอิ๊งและทีมบริหาร พรรค เพื่อไทยที่เป็นคนรุ่นใหม่เช่นที่อยู่ในกรรมการบริหารพรรคเนาะที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยให้เขา หาแนวนโยบายลงพื้นที่หรือหาอะไรก็แล้วแต่นะครับนะเพื่อดึงคนรุ่นใหม่ให้ได้
อ๋อคือถ้าจะดึงคนรุ่นใหม่ต้องมีผลงาน
อืม ครับ
เห็นเป็นรูปธรรมรัฐบาลทำอะไรบ้างตรงนี้แหละถึงจะดึงได้นะคะ
เออ ใช่ แล้วคนที่พอจะนึกภาพออกก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
หัวหน้าพรรคนะคะ
ที่พอจะเป็นความหวังเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ได้หรือไม่อย่างไรนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์สุวิชายังวิเคราะห์ถึงกรณีที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบินไปฮ่องกงช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งพลาดมากที่บินไปฮ่องกง
อ๋อเหรอ
พลาดยังไงลองฟังนะอาจารย์บอกว่าพลาดเรื่องแรกคือเป็นหัวเรือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์จัดงานมหาสงกรานต์ทั้งที่เชิญประชาชนมางานมหาสงกรานต์แต่ทำไมหัวเรือใหญ่ถึงไม่อยู่ล่ะ
ค่ะ กลับไปเที่ยวฮ่องกง
ไปฮ่องกงทำไมส่วนพลาดเรื่องที่2คือพลาดในการลงพื้นที่สร้างฐานเสียงคนรุ่นใหม่ในช่วงเทศกาลแบบนี้ซึ่งอาจารย์สุวิชามองว่าถ้าในช่วงสงกรานต์เนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารลงพื้นที่นะฮะจะสามารถสร้างฐานเสียงคนรุ่นใหม่ให้กับพรรคเพื่อไทยได้เป็นอย่างมาก แต่เราไม่เห็นคุณอุ๊งอิ๊งไงใช่ไหมไปฮ่องกงกลับเห็นคุณพ่อคุณทักษิณเนี่ยลงพื้นที่แทน
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเวลาคุณทักษิณไปไหนอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์คือกลุ่มฐานเสียงของเพื่อไทยก็จะเป็นผู้ใหญ่หน่อยที่มาทักทายคุณทักษิณนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
คือจะแตกต่างจากเวลาคุณพิธาลงพื้นที่ วัยรุ่นคนทำงานจะค่อนข้างเยอะ
ใช่ แต่นี่ภาพบรรยากาศที่เมย่าเชียงใหม่นี่ก็วัยรุ่นก็ยังตื่นเต้นกับคุณทักษิณอยู่นะใช่ไหมยังขอถ่ายรูปขอเซลฟี่กันแบบนี้นะฮะอาจารย์สุวิชาบอกว่ากรณีของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยจริงๆถึงแม้จะพลาดไปแล้วนะคุณจอยแต่คุณอุ๊งอิ๊งยังมีโอกาสแก้ตัวนะในช่วงวันไหลสงกรานต์นี่แหละ
อ๋อ ค่ะ
วันไหลสงกรานต์แบบนี้คุณอุ๊งอิ๊งนะครับต้องลงพื้นที่เพื่อสร้างฐานเสียงคนรุ่นใหม่และเรียกคะแนนนิยมให้กับพรรคเพื่อไทยให้มากขึ้น
อ๋อ
เนี่ยอาจารย์แนะนำแบบนี้ว่าช่วงวันไหลอ่ะคุณอุ๊งอิ๊งต้องมาแล้วนะ
อ๋อ เพราะอย่างวันนี้ก็ยังเล่นกันต่อใช่ไหมภาคตะวันออกบางแสนไม่แน่ใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งกลับมาวันไหน
ใช่ใช่หลายพื้นที่อ่ะ ครับ
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวจากทางเพื่อไทยนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณสัก
ครับ
8:30 น.คุณพริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคก้าวไกลนะคะมีการโพสต์ผ่าน X ย้ำเตือนบอกว่านี่อีกไม่ถึง1เดือนนะคะสวชุดปัจจุบันจะหมดวาระแล้ว แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกสวชุดใหม่อย่างเป็นทางการแต่ว่าจนถึงวันนี้เกณฑ์และกติกาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวยังไม่ถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะเลย
ครับ
โดยเฉพาะระเบียบค่ะแล้วก็ประกาศที่สำคัญ2ฉบับที่ยังไม่เผยแพร่นั่นก็คือประกาศเกี่ยวกับคุณสมบัติของ20กลุ่มอาชีพและระเบียบเกี่ยวกับการแนะนำตัวของผู้สมัครจะแนะนำตัวยังไงเขาจะรณรงค์อย่างไรได้บ้างหรือประชาชนจะมาช่วยรณรงค์ได้ยังไงยิ่งออกมาช้าคนก็จะยิ่งตั้งคำถามนะคะเกี่ยวกับความเที่ยงตรงความเป็นธรรมของกระบวนการทั้งหมดและยิ่งช้าออกไปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้สว 250 คนชุดปัจจุบันรักษาการต่อไปอย่างไม่มีกำหนด
อา
ยังอยู่และมีอำนาจยับยั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญอำนาจรับรองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆค่ะ
ครับ
ออกมาย้ำเตือนว่าจะไปก็เวลาผ่านไปเร็วนะคะนี่กลางเดือนเมษายนแล้วอีก1 เดือนเท่านั้นนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ